นักเรียนทุกคนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับทั้งหมดนั่งครับ
ขอบคุณค่ะ
การนำเข้าสู่บทเรียนวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมใช้สมาธินะครับให้นักเรียนยกมือขึ้นมาสองข้างครับ สองข้างข้างขวาครับข้างขวา ขวา ทำเป็นตัว L อย่างนี้ครับทำเป็นตัว L ซ้ายมือจีบเหมือนนางรำฟ้อนนะครับ เราจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนซ้ายขวานะครับเป็น สลับกันนะครับสลับกันอย่างเช่นครับข้างซ้ายก็จะเป็น L อย่างนี้นะครับข้างนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนอย่างนี้นะครับ ลองครูจะนับนะครับ1 2 3คือเปลี่ยนนะครับ1 2 3 1 2 3 1 2 3ตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ การคำนวณเกรดนะครับ อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนนะครับว่ามันมีกี่เงื่อนไขนะครับเงื่อนไขก็คือ เกรด0เกรด1เกรด2เกรด3คือมันมาได้ยังไงนะครับอันดับแรกเราต้องรู้อย่างนั้นก่อนนะครับ ช่องเดียวนะครับเราจะใส่เข้าไปเลยนะครับ8เงื่อนไขนะครับ ช่องเกรดนะครับ8เงื่อนไขเพราะว่าเกรดทั้งหมดมี8เกรดนะครับแต่ละใช้สูตรมีเงื่อนไขนะครับก็เท่ากับนะครับเท่ากับ if นะครับเปิดวงเล็บ ที่1นะครับเงื่อนไขที่1ก็คือ เกรดที่ต่ำสุดนะครับก็คือติด0นะครับติด0เราก็นะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับเท่ากับ if นะครับเปิดวงเล็บแล้วก็ใส่ค่าตัวนี้ลงไปนะครับว่าเราได้เกรดเท่าไหร่นะครับก็คือ75นะครับอยู่ที่ B2 เราก็คิดเอาเลยนะครับถ้า B2 นะครับ น้อยกว่านะครับ49คะแนนเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ0นะครับ คือหมายความว่าถ้านักเรียนคนไหนนะครับมีคะแนนที่ต่ำกว่า49ลงไปนะครับ จะเท่ากับ0นะครับตัวนี้คือเงื่อนไขที่1นะครับเงื่อนไขที่1เสร็จแล้วนะครับเงื่อนไขที่1แล้วก็ คอมมาต่อไปนะครับใช้เงื่อนไขที่2นะครับไปที่เราจะต้องรู้นะครับ ก็คือหน่วยกิตนะครับหน่วยกิตของ วิชาแต่ละวิชานะครับ หน่วยกิตเราจะรู้ได้ยังไงนะครับคือเราก็กำหนดเองหน่วยกิตคือเราตั้งขึ้นมาเองนะครับตั้งขึ้นมาเอง ถ้าเป็นโจทย์แล้วครูก็จะเป็นคนตั้งนะครับเป็นคนตั้งนักเรียนตั้งไม่ได้นะครับ เรารู้แล้วนะครับทีนี้เราก็ต้องการช่องหนึ่งช่องมานะครับ ต่อไปนะครับเรารู้ เกรดและหน่วยกิตแล้วนะครับ ทีนี้ช่องต่อไปนะครับช่องต่อไปนะครับเราก็มาพิมพ์เลยว่า รวมนะครับยอดรวมนะครับครูจะพิมพ์คำว่ารวมเลยนะครับ รวมหน่วยกิตนะครับ รวมเกรดและหน่วยกิตนะครับที่เรา คูณกันได้นะครับก็คือช่องนี้นะครับเนี่ย เราจะมาร์กไว้นะครับ ช่องนี้นะครับ สองช่องคือมันมี
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณครับเชิญนักเรียนพักตามอัธยาศัยครับ